สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนนิทานของแม่แหลมนะคะ คือวันนี้นะคะ มาเล่านิทานบนป่าบนเขา แต่เป็นต้องห่วงนะคะ ไม่ได้มาคนเดียว มากับพ่อใหญ่สิงห์มาเลาะหาเห็ด เพาะ ได้กำหนึ่งนะคะ คือเบื้องป่าเบื้องเขานะคะ วันนี้นะคะมาป่าทั้งทีนะคะ ก็ถือโอกาส เล่านิทานตอนต่อไปนะคะ นิทานนายพรานกับเสือ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะแม่แหลมต้องขอทำความเข้าใจอีกครั้งแล้วก็ทุกๆครั้งนะคะ ก็คงจะย้ำบ่อยๆว่า นิทานของเรานะคะ ก็คือนิทานนะคะ สร้างขึ้นมา จากเรื่องราวของจินตนาการ นายพรานก็คือนายพราน เสือก็คือเสือนะคะ ขอย้ำอีกครั้งสำหรับใครนะคะ เอานิทานของเราไปแปลงหรือว่าไปแปล ตัวละครนะคะ อาจจะบอกว่านายพราน เป็นคนนั้น เสือเป็นคนนี้นะคะ หมาเป็นคนนั้นคนนี้คนโน้น อันนั้นคือเราไม่ขอรับผิดชอบนะคะ คนที่เอาไปแปลงหรือว่าเอาไปแปล จะต้องรับผิดชอบนะคะ ช่องแม่แหลมกกอกชัดเจนว่า ตัวนิทานนะคะ ตัวละครในนิทาน ก็คือตามนั้นนะคะ ไม่ได้พาดพิงหรือว่า มีจุดประสงค์ จะหมายถึงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ นิทานสร้างขึ้นมาจากจินตนาการของแม่แหลม ส่วนใครจะเอาไปแปลหรือแปลงยังไง มันเป็นความคิดเห็น ส่วนบุคคลนะคะ เราไม่สามารถห้ามได้ นิทานตอนนี้นะคะ มาเล่าที่นี่เลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่แหลมต้องขออภัยจริงๆก็คือเสียงนะคะ จะมีหลายคนเหมือนกัน บอกว่าเสียงเบามาก ตอนนี้นะคะแม่แหลม ก็เลย แก้ปัญหาโดยการ เอาโทรศัพท์เข้าใกล้ปากมากเลยนะคะ คือเสียงเบาจริงๆนะคะ อันนี้ยอมรับ พอเป็นคลิป ออกมาแล้วเสียงจะเบา คือตอนเป็นคลิปนะคะ เป็นคลิปวิดีโอเรายังไม่ได้อัปโหลดลง เสียงจะปกตินะคะ พอเราอัปโหลดลงเรียบร้อย ไปเป็นคลิปอยู่ในช่อง ปรากฏว่าเสียงเบานะคะ เสียงเบา ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คือแม่แหลมอธิบายแล้วก็ ทำความเข้าใจหลายครั้งเหมือนกัน ว่าโทรศัพท์ของเราเครื่องนี้นี่ไม่รองรับอุปกรณ์เสริมนะคะ ไมค์ เราเคยซื้อนะคะ มีเพียงไมค์ไร้สายที่เรายังไม่เคยใช้ ไมค์ที่มีสายเราลองซื้อแล้ว แต่ว่า น้องคนขายอุปกรณ์เขาบอกว่าโทรศัพท์รุ่นนี้ ไม่ค่อยรองรับอุปกรณ์เสริมที่เป็นไมค์นะคะ ถ้าเป็น small talk อันนี้ปกติดี อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อาจจะเสียอรรถรสในการฟังนิทานเนาะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ นิทานนายพรานกับเสือตอนนี้ก็ มาถึงตอน หลังจากอาจารย์นะคะหลังจากอาจารย์ของนายพราน ได้มอบหมายให้นายพราน ทั้งหัวหน้านายพรานและนายพรานที่อยู่ณหมู่บ้านดาวไก่น้อย เฝ้าดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ความเคลื่อนไหวณหมู่บ้านดาวไก่น้อยอาจารย์ก็กลับ นายพรานแล้วก็หัวหน้านายพรานนะคะก็ยังคงอยู่ในหมู่บ้าน ดาวไก่น้อยแห่งนั้น เฝ้าดูแล คนณหมู่บ้านดาวไก่น้อยแห่งนั้น กลัวว่าจะมีเสือ เข้ามาทำร้ายชาวบ้าน ณหมู่บ้านดาวไก่น้อยแห่งนั้น ช่วงแรกๆที่ไก่น้อย หายไป ใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ปกติสุข ทุกคนมีแต่ความหวาดกลัว เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่า เป็นอะไร ที่พาลักพาไก่น้อยไปจนทำให้ไก่น้อยเสียชีวิต สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านแห่งนั้น มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น ในหมู่บ้านของเขาเขาจะมีความกลัวและก็วิตกกังวล โดยเฉพาะ ชาวบ้าน ที่มี ลูกเล็กเด็กแดง และไก่น้อย ทุกคนจะระมัดระวัง ทุกคนจะไม่ยอมไปไหนในช่วงแรกๆแต่ด้วยทุกคน ต้องทำมาหากิน พอเวลานานเข้านานเข้าทุกคนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่ทุกคนก็ยังอุ่นใจ ที่ยังคงเห็นว่ามีนายพรานคอยดูแลอยู่ นายพราน ที่ดูแลหมู่บ้านดาวไก่น้อย ความพิเศษที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือ เด็กๆณหมู่บ้านดาวไก่น้อย นายพรานกลัวว่าเรื่องราวที่เกิดกับไก่น้อยที่หายไป จะมาเกิดซ้ำกับเด็กๆในหมู่บ้าน ช่วงแรกๆผู้ปกครอง จะไม่ปล่อยให้ลูกๆออกมาเที่ยวเล่นหรือว่าวิ่งเล่นณหมู่บ้านดาวไก่น้อยแห่งนั้น มีสระน้ำ ที่เด็กๆจะชอบมาเล่นกัน สระน้ำนั้น ห่างหายไปหลายเดือน อยู่มาวันหนึ่ง พวกเด็กๆเมื่อนานๆเข้าความหวาดกลัวเริ่มซาลง ด้วยความเป็นเด็ก ก็จะอ้อนพ่อแม่ขอมาเล่นณสระน้ำแห่งนั้น ค่ำของวันหนึ่ง ก็มีเด็กๆกลุ่มใหญ่ มาเล่นณสระน้ำแห่งนั้น นายพราน คอยดูแลอย่างอยู่ห่างๆ คอยคุ้มครองดูแลเด็กๆอยู่ห่างๆ เด็กๆมาพร้อมกับมนุษย์แสง มนุษย์แสงที่มาอยู่ณหมู่บ้านดาวลูกไก่น้อย มนุษย์แสงเป็นที่รักของเด็กๆ เด็กๆจะให้ความรัก ความไว้เนื้อเชื่อใจกับมนุษย์แสงคนนี้มาก เย็นวันนั้น เด็กๆมาพร้อมมนุษย์แสง มาเล่นน้ำณสระน้ำแห่งนั้นอย่างสนุกสนาน นายพรานเฝ้าดูอยู่ห่างๆ รักษาความปลอดภัย ให้เด็กๆอย่าง ห่างๆ ดูความเคลื่อนไหวของทั้งมนุษย์แสงและเด็กๆ นายพราน หลบอยู่หลังพุ่มไม้ สักครู่หนึ่ง นายพราน ก็เหมือนได้ยินเสียงเด็กสองคนคุยกัน เป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย นายพรานค่อยๆย่องเข้าไปนั่งฟังใกล้ๆ เด็กทั้งสองคุยกันถึงเรื่องราวของไก่น้อยที่หายไป เด็กผู้หญิง ถามเด็กผู้ชายว่า กลัวไหม คือมีข่าวลือว่ามีเสือมาเอาไก่น้อยไป เด็กผู้ชายตอบว่า ตอนนั้นกลัว ตอนแรกๆกลัว แต่ตอนนี้ไม่ค่อยกลัวแล้ว เราไม่ใช่คนขี้กลัว เด็กผู้หญิง ถามเด็กผู้ชายว่า บ้านเธออยู่ห่างไกลคน เธอไม่รู้สึกกลัวเหรอ เด็กผู้ชายตอบเด็กผู้หญิงคนนั้นว่า เราชินแล้ว เราชินกับการอยู่คนเดียว เด็กผู้ชายตอบ เด็กผู้หญิงก็เลยถามเด็กผู้ชายว่า ทำไมเธอถึงชินกับการอยู่คนเดียว เด็กผู้ชายตอบเด็กผู้หญิงว่า เพราะว่าเราอยู่คนเดียวประจำ พ่อแม่ของเราต้องทำงาน ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา พ่อแม่กับของเรา ชอบไปทำงานกลางคืน เราไม่กลัว เราอยู่คนเดียวมานานจนชินแล้ว เด็กผู้ชายตอบ เด็กผู้หญิงถามเด็กผู้ชายขึ้นอีกว่า ช่วงที่ไก่น้อยในหมู่บ้านของเราหาย พ่อแม่ของเธอ ออกไปไหนตอนกลางคืนเหมือนปกติหรือเปล่า เด็กผู้ชายตอบเด็กผู้หญิงว่า ออกไปสิ ช่วงนั้นเราเห็นพ่อแม่ออกไปตอนกลางคืนเรายังคิดอยู่เลยว่าทำไมพ่อแม่ไม่กลัวเพราะว่าในหมู่บ้านของเราเหมือนมีข่าวว่ามีเสือ มา ลักพาไก่น้อยไป แต่พ่อแม่ของเราบอกว่า พ่อแม่ไม่กลัว แต่น่าแปลกเด็กผู้ชายบอกเด็กผู้หญิงถามว่าน่าแปลกตรงไหน เด็กผู้ชายก็ตอบว่า น่าแปลก พ่อแม่ของเราบอกเราว่า ถ้ามีใครมาถาม ว่าพ่อแม่ออกไปตอนกลางคืนหรือเปล่า พ่อแม่ให้เราตอบว่า ไม่รู้ นอนหลับ คือไม่ว่าจะมีใครมาถามพ่อแม่จะให้เราตอบแบบนี้ เด็กผู้หญิง ถามเด็กผู้ชายว่า แล้วเธอตอบแล้วมีคนมาถามเธอไหม เด็กผู้ชายถามว่าก็มี คนมาถาม เราก็ ตอบไปตามความจริง ว่าพ่อแม่ไม่อยู่ตอนกลางคืน แต่เธออย่าไปบอกพ่อแม่เรานะ ถ้าพ่อแม่เรารู้พ่อแม่จะดุเราแน่เลย เด็กผู้หญิงรับปากว่าจะไม่บอกพ่อแม่เด็กผู้ชาย การสนทนาทั้งหมด นายพราน ที่แอบฟังอยู่ได้ยินทั้งหมด นายพรานก็กลับมาคิด พ่อแม่ของเด็กชายคนนี้คือใคร ทำไมถึงต้องบอกให้ลูกโกหกว่าหลับ และไม่รู้ว่าพ่อแม่หายไปไหนตอนกลางคืน เป็นปริศนาที่นายพราน จะต้องหาคำตอบต่อไป สำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาเล่าต่อ ตอนนี้ก็ เรื่องราวนะดาวลูกไก่น้อย มีเรื่อยๆนะคะนิทานมีเรื่อยๆ อาจจะวันหนึ่ง2 วันต่อตอนนะคะ แต่ก็มาเล่าให้ฟังเรื่อยๆค่ะสำหรับใครที่อยากฟังนะคะใครที่ไม่อยากฟัง ก็ขอความกรุณาไม่ต้องฟังนะคะ ถ้าฟังแล้วมาด่านี่ไม่แหลมรำคาญนะคะไม่ใช่อะไรหรอกรำคาญนี่ก็คือทำให้เรามองว่า คนเราอะ บางคนเรามองจริงไม่อยากว่าใครอะเนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะเราทำสาธารณะเราคงไม่สามารถห้ามใครหรือว่าห้ามอะไรได้ เอาเป็นว่าเอาที่สบายใจ ชอบไม่ชอบเข้ามาฟังได้ แต่ฟังให้เป็นนิทานนะคะ อย่าฟังให้เป็นนินทา อันนี้คือมาพูดอยู่กลางป่า จะเรียกว่านินทานี่ไม่ได้นะ เล่านิทานนะคะ เล่าเป็นเรื่องเป็นราว นิทาน ที่เกิดจาก จินตนาการก็ว่าได้นะ นิทานนะคือเรื่องเล่า สร้างจาก ตำนาน ก็เรียกว่านิทานนะคะ จากจินตนาการก็คือนิทาน นิทานเรื่องนี้ก็เช่นกัน นายพรานกับเสือ EP 3 ตอนนายพรานและเด็กๆ มีอีกเยอะค่ะ นิทานแม่แหลมมีอีกเยอะ ใครที่ จะเอานิทานแม่แหลมไปแปลก็อย่างต้นคลิปที่แม่แหลมบอกนะคะ คือ save เราด้วย คืออย่าให้เราเดือดร้อน เราไม่ได้ห่วงได้ห้าม แต่มันคือนิทานนะคะ ไม่มีอะไรหรอก นิทานก็คือนิทาน นิทานเรื่องราวณหมู่บ้านดาวลูกไก่น้อย แล้วแต่จะเรียก สำหรับ ตอนนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวกลับแล้ว ไม่รู้แต่สิงอยู่ไหน สวัสดีค่ะ